คือกว่าจะตำรวจจะเข้ามาได้อ่ะ คือยังไงพวกกูก็เห็น <laughs> จำหนูได้ปะเนี่ยจำได้ดีมีหลานแม่กระเทยอยู่คนเดียวอ่ะมีจานอีกไหมไปแล้ววิ่งไปเอามาให้ลุงหน่อย มันแค่ไปลูกแม่ไม่สามารถเชิญใครมาเล่นไพ่ที่บ้านได้ขอให้ทุบได้ให้หน่อยได้ไหมก็เลยต้องมาทุบซะหน่อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับรายการ Pinglii Famous อีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนี่คุณนายแมว วันนี้เราพามา home tour นะคะเป็นบ้านที่ สร้างให้กับคุณแม่นะคะโดยบริษัทจะสร้างบ้านเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบ้านที่ปิงสร้างให้กับแม่โดยบริษัทจะสร้างบ้านนะคะ จะเป็นยังไงและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ก็คือเตรียมตัวสั่งแก้แล้วเพราะว่า ด้วยความที่ ปิงอ่ะไม่ได้มาดูพื้นที่ตั้งแต่แรกแล้วก็ การเป็นอยู่ของคุณแม่เนี่ยไม่ชอบแบบทึบๆไม่ชอบ feel สไตล์คอนโดคือไม่ชอบที่เราออกแบบเลยคุณนายแมวก็เลยบอกว่ามันทึบไปเลยมาสั่งให้เราทุบในวันนี้ซึ่งก็เป็นงานของบริษัทจะสร้างบ้านอยู่นะคะวันนี้มีคุณกันตานะคะมาดูแลปิงลี่นะคะนี่คุณกันตาทำหน้าที่อะไรในบริษัทจะสร้างบ้านคะ
ค่ะ ทำหลายหน้าที่เลยค่ะ <laughs> เวลาลูกค้าทักมาอย่างเงี้ยค่ะกันก็จะเป็นแอดมินตอบด้วยนะคะข้างในนั้นแล้วก็ดูหน้างานหาผู้รับเหมานะคะดูความเรียบร้อยทั้งหมด
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะให้กับลูกค้าความพึงพอใจลูกค้า
นี่ก็ถ้าหากว่าใครได้แบบจะสร้างบ้านกับคุณจ๊ะเนี่ยก็คือด่านแรกก็คือคุณกันตาแน่นอนนะคะ
<laughs> ค่ะ แต่ต้องเจอค่ะต้องเจอกันแน่นอน
ซึ่งคุณกันตานี่เขาอยู่กรุงเทพนะคะแต่ว่าด้วยความที่ลูกค้ามาตรวจบ้านที่เพชรบูรณ์ก็เลยต้องขับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
มาถึงนี้ตอนตี 2
ใช่
น่ารักมากเลยอ่ะจุดแรกนะคะที่ปิงจะพามาดูก็คือห้องรับแขก ห้องรับแขกตอนแรกอ่ะ จะบอกเลยว่า อันนี้ค่ะคือปิงทำตามฮวงจุ้ยคือหน้าบ้านจะอยู่ทางทิศเหนือ นี่ นะคะแต่ตอนนี้เราสั่งแก้ละเพราะว่าคุณนายแมวบอกว่ามันแคบไปนะคะก็คือนั่งยิ้มอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าบอกว่า มันแคบไปลูกแม่ไม่สามารถเชิญใครมาเล่นไพ่ที่บ้านได้ขอให้ทุบได้ให้หน่อยได้ไหมก็เลยต้องมาทุบซะหน่อยแล้วก็เพิ่ม ไม่ให้ประตูบ้านมันต่ำขนาดนี้ก็จะเพิ่ม พื้นที่ขึ้นไปนะคะแล้วก็สั่งทุบแล้วมีกากบาทละตรงนี้ให้ตรงนี้มันเป็นห้องใหญ่ๆเลยห้องกว้างๆให้คุณนายแมวกับ เพื่อนสาวได้มาเล่นไพ่กันเสร็จหนึ่งห้องรับแขกที่สั่งทุบไปเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับจ๋าเพราะว่าจ๋าก็น่าจะทุบหน้าเราอยู่เหมือนกัน ต่อจาก อุ้ยลูกพี่กันตาเหรอ ต่อไปเป็นห้องน้ำนะคะนี่ สไตล์มูจิ minimal Japandi นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบโซนห้องน้ำของคุณนายแมวนะคะ ก็คือในบ้านมีอยู่ห้องหนึ่ง อันนี้ก็ตอนแรกจะให้เป็นห้องนอนของแม่ แต่ว่าแม่บอกว่ามันแคบไป ก็เลย ห้องนี้ก็เลยจะกลายเป็นห้องนอนของแขกนะคะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง ตอนแรกห้องนี้จะเป็นห้องนอนของแม่ แต่ว่าด้วยความที่เราบอกว่า เดี๋ยวเราต้องมีการต่อเติมละ เพราะว่าพื้นที่ข้างนอกมันไม่ได้ทำอะไร เราก็เลยคิดว่าเอาอีพื้นที่ตรงนี้แหละ มาทำเป็นอีกห้องหนึ่งดีกว่า ซึ่งอีกห้องหนึ่งก็จะให้เป็นห้องนอนแม่ละ ก็คือโซนนี้ คือพี่กันตาบอกว่าจะเว้นว่างเอาไว้ทำไมทางที่จริงอะค่ะ มันทำเป็นอีกห้องหนึ่งได้ คือพื้นที่มันค่อนข้างกว้าง แล้วก็สามารถสร้างได้นะคะ ก็คือโซนนี้ตั้งแต่ตรงนู้น ตั้งแต่ชิดตรงนู้นนะคะ นี่ตรงนี้ ยาวมาปื๊ดจนถึงที่ปิงยืนเนี่ย คือสามารถสร้างได้อีกห้องหนึ่งแบบใหญ่ ๆ เลย ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคไหนๆจะสร้างบ้านสักทีแล้วก็สร้างให้มันจบเลยแล้วกัน โดย ก็ต้องไปบอกกับคุณจ๊ะ ให้คุณจ๊ะ จัดการและตอนนี้นะคะ ก็เพิ่มมาอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ตีหลังคาขึ้นมาเพิ่มนะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องของคุณพ่อนะคะ ก็เป็น คุณตาขาวนั่นเองนะคะ ที่ไปตบตีมีคดีกันอยู่นะคะ ก็ห้องนี้น่ารักมาก นี่เป็นบ้านแบบนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็สร้างออกมาเป็นแบบนี้ เข้าไปดูนี่ค่ะ ปึ๊บอันนี้ก็เป็นห้องของคุณพ่อนะคะ คุณตาขาวนะคะ ก็อันนี้ก็จะเหมาะกับแบบ ผู้ป่วย ต้องบอกว่าเป็นห้องที่สร้างสำหรับแบบผู้ป่วยเพราะพ่อปิงอ่ะเป็นอัมพาตครึ่งซีกแต่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำที่สามารถแบบเหมาะกับผู้ป่วยด้วยนะคะ ก็จะเป็นห้องนี้ แต่เราก็สั่งเปลี่ยนไปเยอะอยู่ หลายอย่างอยู่ในวันนี้เนาะ แล้วก็มาบอกเรื่องรายละเอียดต่างๆ ที่เราแบบอยากได้ละต่อไปเป็นห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัว อันนี้เป็น home tour ที่สภาพแบบอันนี้นะ 60% 70% อยู่ อ่ะ ต่อมาเป็นห้องครัวนี่นะคะ อันนี้เป็นห้องครัวแต่ว่าปิงสั่งเจาะอันนี้ไปแล้วนะคะ หน้าต่างเพิ่ม ตรงนี้จะเป็น sink ล้างจาน อันนี้เป็น sink ล้างจาน ก็คือเจาะให้เขาเจาะหน้าต่างเพิ่มแล้ว เป็นครัวไทย ตัวนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สให้กับคุณนายแมว นะคะ แล้วก็มีตัวดูดควันตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น โซนวางของ หั่นผงหั่นผักนู่นนี่นั่น แล้วก็จะวางตู้เย็นใหญ่เอาไว้ตรงนี้นะคะนึกภาพตามจะมีตู้เย็น มีที่วางของปื๊บปึ๊บปึ๊บมาเป็นเตาแก๊สปื๊บหันมาอีกด้านหนึ่งเป็นที่ล้างจานนี่ห้องนี้ก็เป็นห้อง ครัวนะคะ ของคุณนายแมว จากนั้นก็ตรงโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีแอร์ตัวใหญ่
การแจ้งช่างเรียบร้อย
ติดนี้ แต่ตอนนี้กำลังดูอยู่ สปอนเซอร์แอร์สามารถเข้าได้นะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นตู้โชว์นะคะเป็นตู้โชว์ก็จะใส่เป็นตู้โชว์เวอร์เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นอีกตู้หนึ่งเอาไว้ในบ้านเอาไว้ดื่มน้ำของกินของแบบนู่นนี่นั่น เอาไว้ในบ้านแล้วก็จะมีแท่นหิน เอาไว้แบบเสริมฮวงจุ้ยภายในบ้านนะคะก็อันนี้คือคร่าวๆแต่เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบรรยากาศบ้านนะคะรอบๆบ้านให้ดูอีกทีหนึ่งซึ่ง ตัวแบบบ้านที่ปิงเลือกเนี่ยมันเป็นแบบบ้านที่เขาเรียกว่าสไตล์มูจิมินิมอลนะคะผสมกันก็เป็นรูปแบบบ้านที่อบอุ่นนะคะก็เหมาะกับแบบการใช้ชีวิตอยู่ของคุณตาคุณยายเขาอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทีละห้องนะคะไปดูกันครับผม ปึ๊บนี่คือสถานปึ๊บปึ๊บนะคะอันนี้ก็เป็นทางประตูเข้าบ้านแต่เดี๋ยวเราจะมีการปรับปรุงเดี๋ยวจะมีการเพิ่มบันไดตรงนี้นะคะ ขึ้นไป ปึ๊บนี่แล้วบ้านปิงก็คือติดกับฝายกั้นน้ำนะคะซึ่งหน้าฝนก็จะเป็นสีนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นั่งหน้าเบ้แล้วพอเริ่มร้อนแล้วภายในห้องโถงนะคะห้องโถงใหญ่ห้องโถงรับแขก ตู้ โชว์นะคะอยู่ตรงนี้ปึ๊บตรงนี้เป็นตู้เย็นภายในบ้านปึ๊บปึ้ง ตรงนี้ทุบทิ้งนะคะอันนี้ก็คือคุณพ่อนะคะที่มายืนเฝ้าว่า จะทำอะไรกันต่อ อันนี้ก็เป็นทีวีนะคะหนึ่งเครื่องให้กับคุณนายแมวแล้วก็เป็นโซฟา ใหญ่ๆเอาไว้ให้เขาได้เล่นพงเล่นไพ่อะไรกันว่าไปปึ๊บหมุนออกมาตัวนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวค่ะอันนี้ก็เป็นโต๊ะ อาหาร บ้านเราตัวนี้จะเป็นประตูบานเลื่อน ให้ดูวิว ซึ่งวิวก็ไม่ได้จะน่าดูอะไรมากมายแต่ก็คือเดี๋ยวอาจจะมีการต่อเติมหรือทำอะไรเพิ่มลงไปส่วนตรงนี้อันนี้เป็นปัญหานิดนึงแต่ว่าต้องรอให้หน้าน้ำหายก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตอกเสาเข็ม ลงไปเพื่อที่จะค่ะเพื่อไม่ให้ดินมันทลายลงไปอีกเพราะตอนนี้เริ่มเป็นปัญหาแล้วนะคะต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวปึ๊บอันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ที่ปิงบอกเดี๋ยวจะมีการเจาะหน้าต่างเกิดขึ้นนะคะเจาะหน้าต่างเกิดขึ้นอย่างที่ปิงบอกก็คือตรงนี้จะเป็นเจาะหน้าต่างนะคะแล้วก็จะเป็นซิงค์ล้างจานตัวนี้ก็จะแบบเป็นเตาแก๊สมีชั้นวางออกมา ให้แบบสวยๆฟืบต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะฟืบ ปึ้งอันนี้เป็นอีกห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะฟืบ เดี๋ยวห้องนี้ก็จะต่อเติมนะคะเป็นอีกห้องหนึ่งใหญ่ๆเลย โซนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นอีกห้องหนึ่งใหญ่ๆอันนี้เป็นบ้านของ คุณพ่อนะคะเป็นผู้ป่วยนี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะแต่อันนี้เป็นด้านข้างบ้านนะคะปิงสร้างตามหลักฮวงจุ้ยคือบ้านอันเนี้ยมันเป็นบ้านเลขที่ผลรวมเนี่ยเป็นเลข8ซึ่งหันหน้าออกทางทิศตะวันออกเนี่ยไม่ดีนะคะก็เลยต้องหันหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือด้านข้างบ้านหน้าต่างต้องน้อยแสงเข้าไม่เยอะนะคะแล้วก็ ห้องน้ำของพ่อเอาไว้หลังบ้านผู้ป่วยเอาไว้หลังบ้านห้องนอนก็สร้างตามแบบหลักฮวงจุ้ยเลยนะคะและนี่ก็คือแบบบ้านนะคะและบริษัทจะสร้างบ้านนะคะนี่คือแบบบ้านจริงๆถ้าเสร็จออกมาก็จะเป็นแบบประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าตอนที่ปิงจะสร้างบ้านเนี่ยคือ เลือกผู้รับเหมาเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ากังวลในเรื่องของการแบบโดนหลอกโดนโกงเนาะเพราะว่าการสร้างบ้านอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบกระเทยไม่มีความเข้าใจอยู่แล้วแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราคุมงบไม่ได้แล้วก็เรื่องวัสดุอะไรอย่างเงี้ยที่ปิงเลือกสร้างบ้านกับจ๊ะนะจะบอกว่า ด้วยความเป็นเพื่อนก่อนเลยหนึ่งเพราะรู้เลยว่ายังไงอะจ๊ะมันรวยกว่าเราอยู่แล้วมันไม่มาเอาเงินของเราแค่นี้หรอกคือบ้านก็ไม่ได้สร้างแพงเพิงอะไรมากวัสดุก็ตอนแรกลดเกรดออกไปเยอะมากแต่จ๊ะมันไม่ยอมเลยจะต้องบอกว่าจ๊ะเป็นคนที่ไหนๆจะสร้างทั้งทีหนึ่งอะก็ให้เลือกวัสดุแบบดีๆไปเลยคุณจะแบบเดี๋ยวเราจัดการให้นู่นนี่นั่นคือน่ารักมากคือบอกว่า ดีใจที่เพื่อนรับทำให้เพราะตอนแรกคิดว่าแบบว่า ไม่อยากทำอะไรเวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยให้ทำแบบว่าแค่ คุณพ่อคุณแม่แบบอยู่ได้พอใช่ไหมทีนี้จาก็บอกว่าไหนจะสร้างก็สร้างไปเลยคุณเดี๋ยวเราทำให้ไม่ต้องสร้างน็อกดาวน์ไม่ต้องสร้างแบบนี้หรอกเพราะตอนแรกอะปิงติดต่อไปก็คือบอกว่าเธอสร้างน็อกดาวน์ได้ไหม เพราะว่าจะเอามาตั้งเลยเพราะมันง่ายเพราะปิงรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวหน้าร้อนเดี๋ยวหน้าฝนแล้วอะไรเงี้ยก็กะว่าให้มันทำกันแบบไวๆเสร็จไวๆแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยแต่จ้าบอกว่า ไม่ได้ยังไงก็ต้องอยู่ดีๆทำดีๆแล้วก็อยู่แบบยาวๆไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจให้ ถามงบเรามาเราก็บอกเรามีงบแค่นี้ก็ยังทำให้น่ารักมากแต่ตอนเนี้ย เราสั่งทุบแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีการที่แบบเดี๋ยวต้องได้คุยกับคุณจ๊ะแล้วว่าคุณจ๊ะจะคิดเงินเราเพิ่มไหมหรือยังไงเราจะมีเพิ่มให้คุณจ๊ะเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะเราก็ต้องมาดูกันอีกละเพราะว่าอันเนี้ยนะคะเป็นมูลค่าที่รวมสร้างบ้านมาแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่รวม built-in กับเฟอร์นิเจอร์ซึ่ง built-in กับเฟอร์นิเจอร์ ลูกค้าก็สามารถเข้าได้นะคะเดี๋ยวจะพามาพบตัวอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเข้าคุณนายแมวหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะสร้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์สำหรับแบบชอนไพ่นะคะเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่ชอบลง story มากแม้กระทั่งตอนเล่นไพ่นะคะสามารถเข้าได้เลยนะคะคือทำอะไรแบบคอนเทนต์ real ๆ original เนี่ยคนนี้ทำได้เลยนะคะแบบยอดออร์แกนิก 100% เนาะอันนี้ก็เป็นโซนข้างบ้าน นะคะ จริงๆปิงมีที่บ้านปิงมีอันนี้ด้วยนะมีสะพานตรงนี้เดี๋ยวลงไปถ่ายจากโซนสะพานให้คือตอนคือปิงเกิดที่นี่เลยนะทุกคนเกิดที่นี่ตรงเนี้ยหมอตำแยเอารกมาฝังอยู่ด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยใช่ไหมแม่สมัยก่อนเขา เวลาเด็กคลอดก็คือเอารกฝังไว้ใต้บันไดใช่ไหมนี่คุณนายแมวพยักหน้าก็คือรกของปิงอะฝังไว้ที่แผ่นดินนี้นะคะก็คือเกิดที่เพชรบูรณ์จริงๆแต่ว่ามันจำความอะไรไม่ได้เลยไง เราก็เลยจะไปนับได้ยังไงอันนี้ก็เป็นโซนหลังบ้านนะคะของ ตาขาวนะคะ คุณพ่อของเราเองนะคะก็ตอนนี้นะคะการสร้างบ้านของแม่นะคะก็ผ่านไปประมาณ 60% นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงตอนที่ประมาณเสร็จประมาณ 90% แล้วนะคะก็น่าจะอีกประมาณสัก เดือนหนึ่งเพราะตอนนี้ก็สร้างแบบออกมาเยอะมากๆแล้วทุกคนคือตอนแรกอะสร้างแค่นี้แล้วคุณนายแมวบอกว่าอะไรปะมันแคบมากเลยลูกมันแทบจะอยู่ไม่ได้เลยคุณนายแมว มันแคบมากเลยคือเราต้องเข้าใจว่าคนบ้านนอกอ่ะเขาอยู่กันแล้วเขาแบบอยากได้ที่โปร่งๆโล่งๆนึกออกไหม เพราะตอนแรกที่เราสร้างมาเราก็สร้างแค่นี้คือนอนคือเอาไว้แค่นอนจริงๆแล้วที่เหลือก็คือเอาไว้แบบเก็บนู่นนี่นั่นเราก็มีห้องมีเฮิงอะไรเอาไว้ให้เก็บอะไรอย่างเงี้ยป่ะแต่คนบ้านนอกอ่ะคนแก่อ่ะไม่ได้เลยตอนนี้คือสั่งห้ามไม่ให้แม่ เลือกกระเบื้องด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเลือกกระเบื้องมาก็เดี๋ยวจะเป็นกระเบื้องแบบที่ขึ้นแบบนี้ค่ะขึ้นภาพ เป็นเบญจรงค์5สีเลยนะคะบ้านเราเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราอาจจะได้ลื่นล้มกันจริงๆหรือว่าอาจจะได้แบบพาคุณแม่ไปหาหมอเพราะว่าล้มเป็นอัมพาตเพราะว่าลายกระเบื้องเนี่ย มันลายไปหมดมันเต็มไปหมดตอนนี้เราก็เลยต้องห้ามคุณแม่แหละเพราะอันนี้ก็คือจะเป็น บ้านที่เราสร้างเอาไว้ให้มันออกมาเป็น feel แบบที่ เราชอบด้วยเพราะว่าแม่บอกว่า สร้างไว้เดี๋ยวแม่ก็ตายแล้วนะคะก็เลยคิดว่าถ้าสร้างบ้านแล้วแม่ตายจริง หรือว่าถ้าสร้างบ้านแล้ว แม่เสียจริงๆก็คือหลานเหลินมาอยู่หรืออะไรเงี้ยก็ยังแบบไม่อายคนเนาะ ก็คิดเอาไว้เผื่อวันข้างหน้าเหนื่อยอ่ะมันร้อนมากเลยทุกคนคือเพชรบูรณ์อ่ะคือเหมือนเป็นเพื่อนกับพระอาทิตย์เลยตอนเนี้ย คุณพ่อไปเอาพัดลมมาให้อ่ะคิดดูดินี่เหงื่อแบบแตกเป็นเม็ดเลยอ่ะแล้วก็ร้อนจริงๆอ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ ถ้าใครอยากให้ปิงทำคลิป home tour อีกนะคะก็กดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าใครอยากดูตรงไหนอะไรยังไงเพิ่มนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะที่ด้านใต้คลิปนะคะเข้ามาคุยเข้ามาจอยกันนู่นนี่นั่นหรือใครมีไอเดียการตกแต่งห้องตกแต่งบ้านนะคะหรือตกแต่งสวนอะไรต่างๆก็ตามนะคะหรือสปอนเซอร์ที่สนใจจะมาดูแล ให้ปิงนะคะก็มีหลายช่องทางมากที่ปิงจะลง เพื่อขอบคุณรีวิวให้นะคะอย่างเช่นตอนนี้ TikTok ก็กำลังบูมมากนะคะโอเคค่ะฝากด้วยนะคะผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ยังไงก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าปิงไม่มีความรู้เรื่องบ้านเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็ถ้าใครมีข้อชี้แนะยังไงก็เราก็มาแบ่งปันกันนะคะ อันนี้พี่วิศวะของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ ลืมเลยเนี่ย ชื่ออะไรคะ
เล็กครับ
พี่เล็กนะคะ อันนี้เป็นวิศวะสุดหล่อของเรานะคะ จากทีมบริษัทจาสร้างบ้านนะคะ อันนี้เราก็ได้ปรึกษาพี่เล็กกันเอาไว้เยอะมากๆแล้ว ซึ่งตอนนี้พี่เล็กก็น่าจะปวดหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้พี่เล็กนะคะ ได้ทำงานทำการกันแล้วเนาะ แล้วก็พี่กันตาน่าจะได้ขับรถกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวต้องไปดูแลลูกค้าต่อแล้ว
กลับได้แล้วค่ะ ได้
โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลมา
ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้ค่ะทุกอย่าง
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะฝากด้วยนะคะสำหรับแม่กูห่วงมากเลยสำหรับต้นมะขามอันนี้
มะขาม
บอกให้โค่นก็ไม่โค่นจะเอาไหมสรุปถ้าไม่เอานี่หนูอันนี้จริงๆนะ ขายไม้เนี่ยไฮ อาเพียง สวัสดีค่ะ นี่ป้าคนนี้แหละสอนเล่นไพ่ตอนเด็กๆเป็น
โอ้โหพูดอะไรอย่างนั้น ใครสอนใครเนี่ย
<laughs> เพื่อนสมัยตอนเป็นเด็กๆเลยนะคะ ชื่อคุณโอนะคะ
มึงก็มาเนาะ
<laughs> นี่ วันนี้คุณโอเปิดร้านแล้วนะคะ เวลาส้มตำเล็กๆหน้าบ้าน นี่โอ้ยตื่นเต้นน่ะ มีด้วยอ่ะมึงมีร้านส้มตำด้วยอ่ะ ตำให้กินหน่อยวันนี้
ตำกุ้ง ตำเหลา
เออทำมาหมดเลยมา เดี๋ยวจะกิน เอ
วันนี้เจ๊มา
อทำมาหมดเลยเดี๋ยวกินเลย อุ้ยมีไก่แบบอันนี้ด้วย ไก่แดง
ไก่แดง
โอ้ยอร่อยเพราะโอ้มันเป็นคนตำส้มตำอร่อยตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
อร่อย
แต่ว่ามันไม่ค่อยตำเพราะมันขี้เกียจมันจะใช้เป็นเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่ออีนิดเป็นคนตำ เฮ้ยลูกมึงโตแล้วว่ะ เฮ้ยไปเป็นนายแบบไหม
โอ้ย
<laughs> แล้วหลานก็โตมากแล้วว่ะกี่ขวบแล้วเนี่ย
โอ้โหถามว่ากี่ขวบจะเอาเมียแล้ว
โอ้ย พูดแม่พูดเล่นไปทั่ว มึงทำตัวชาวบ้านเกินโย มึงไปพูดอย่างนั้นลูกเขินไปหมดแล้วนะมันเดินหนีกูไปแล้วเนี่ย
มะเขือใครนะ
กี่ขวบแล้วหลานกี่ขวบแล้วคะ
10เท่าไหร่อ่ะ15หรือ15 หรือ16
16 16แล้ว
16แล้วเป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
อีกคนเล็กก็ใช่ก็เป็นสาวแล้วน่ะเป็นนอนเป
ไหนคนเล็ก
คนเล็กนอนเปอยู่
คนเล็กนอนเปรย์อยู่เหรอ คนเล็กชื่ออะไรวะโอ๋ไหนไม่เคยเจอหลานเลย โอ้โห มาเฝ้าน้องเหรอลูก พัดลมบ้านนอกไปอย่างนี้หมดเลยแบบเนี้ยบ้านกูเป็นแบบนี้เหมือนกัน ดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะนี่ชอบ คือกลับมาบ้านที่เนี้ยทีไรอ่ะ ก็ feel เป็นประมาณเนี้ย คือชอบมาก น่ารัก มีต้นไม้ feel แบบว่า
เดินไปกลางนาไป
เออ
หลังบ้านชอบมาก
เอือดไปหมดแล้วตอนนี้ ทางไก่ย่างมั่งอะไรมั่งแต่สนุกมากชอบมากเลยอ่ะ คือเหมือนได้กลับมาบ้านแบบไม่ได้กลับมานานเกินอ่ะ เพื่อนแบบว่าเพื่อนร้านส้มตำแล้วว่าน่ารักมาก อาแต้มสวัสดีค่ะจำหนูได้ปะเนี่ยจำได้ดีมีหลานแม่กระเทยอยู่คนเดียวอะโหยังขยันไปนาเหมือนเดิมเลยอะนี่อาแต้มนะคะ คุณอาของเราน่ารักมากเหมือนเดิมเลยเหมือนสตาฟไว้เหมือนสมัยแบบ10 ปี20 ปีที่แล้วเลยเนี่ยเหมือนเดิมเลย
ยังบ่เปลี่ยนเนาะ
แข็งแรงเหมือนเดิมเลยอะอันนี้จะไปไหน
หวานเข้า
ไปหว่านข้าวอีกแล้วโอ้ยพี่หยองสวัสดีค่ะนู้นดูดิ เรียกหนูว่าอะไรนะ นางวัด <laughs> เรียกนางวัดก็น่ารักดี คือไม่มีคนได้ยินชื่อนางวัดนานมากแล้วเนี่ยดูดีน่ารักมากทำไมมานั่งมาตัดอะไรตอนเป็นสาวๆสวยแบบสวยเลยนะคะ
โอ้แก่แล้วนานมาก็ไม่ได้
หุ่นดี โอ้ยแต่นี่ยังผม หุ่นยังดีเหมือนเดิมเลยอ่ะคือกินข้าวบ้างปะเนี่ยเอาดีๆ
กินถามมีนางไหม
โอ้ยังผอมหนูอ้วนเป็นควายเลยเนี่ย
ผมคือเก่า
ไหนนางโตยังเร็วมาหาหน่อยหุยมีลูกแล้วเหรอ
แล้วนะแฟนมันนะ
โอ้ยนาง นี่แหละอันนี้คือต้นเรื่องตอนที่จะเกิดดีมเดียนะคะตอนนั้นพี่หยองเพิ่งคลอดมาแล้วก็มีคนบอกว่าถ้าอยากได้ลูกก็ให้มาผูกมือขวัญ มาขอเนี่ยไอ้นางเนี่ยแหละเมื่อกี้พอมาขอไอ้ขวัญมาเป็นลูกบุญธรรมปุ๊บก็พี่ขวัญก็เลยมีท้องไปนะคะมันอายมันเดินไปแล้วเอากล้วยไปฉาบอะไรนะพี่หยอง
เอาไปไอ้นั่น
อะไร
ทำพักชีน้ำนะบนบ้านนะพักชี
ผักชีหนามแต่เอาต้นกล้วยไปทำ
ทำกรรมทำอะไร
อ๋อทำกรรมโอ้ยมีแฟนแล้วว่า สวัสดีครับผมช่วยกันล้างรถเหรอแล้วหลานพี่อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยนอนหลับหรอเฮ้ยแล้วกูเป็นอันนี้แล้วว่า น่ารักมากอ๋อแล้วกัดจุกนมอยู่เลยอ่ะอ๋ออันนี้ก็คือผักหนามมันคือมายาลาปะคะใช่ปะเขาเรียกว่ามายาลาปะที่มันจะเป็น อันเนี้ย
คนละอย่างกัน
จะมกหน่อไม้อะมันก็ไปหนาแล้วนะ
คนละอย่างกัน
คนละอย่างกันอันนี้คือกิน
จะมกหน่อไม้
อร่อยเลยใช่ไหมโอ้ยมันจะนานมาก ออกมาได้ไง
ฮะ ให้แฟนขาย นี่ไงปิงลี่คนสวยเธอบอกว่านู่นน่ะหลานถาม
<laughs> นี่ คนไหน
คนไหน ครับยัง
สวัสดีครับผมอุ้ยโตเป็นหนุ่มแล้ววะ
15ย่าง
อุ้ยหลานหนูโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ววะอุ้ยหนูโตกันทั้งคู่แล้วว่า ปังปอนโตเป็นหนุ่มแล้วว่าจำน้าได้ปะเนี่ยเอาดีๆจำได้แต่ตอนเด็กๆก็คือไม่ให้อุ้มเหมือนกันนี่ก็ไม่ให้อุ้มเหมือนกันทั้งคู่เลย คือเด็กกลัวหนูตอนเป็นเด็ก ก็หมดเลยก็คือไม่ได้อุ้มสักทีสองคนมัน ปังปอนก็ร้องไห้ร้องไห้ทีอยู่บอกมึงอย่ามาอุ้มลูกกูเด้อะ อีเหี้ยนี่โหกินโต๊ะกันใหญ่เลยอ่ะโอ้โห
กลับมานอนมา อร่อยอร่อย แบบบ้านๆแล้ว
นี่อันนี้ก็เป็นอู่พี่ชายกันนะคะอันนี้ก็คือ อู่พี่เบ้านะคะ ลุมอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะไหนพี่เบ้าวะกูยังไม่เห็นพี่เบ้าเลยอ่ะคือพี่เบ้าอ่ะเล่นหมาบ้าตอนเป็นเด็กด้วยกันนึกออกปะแล้วคือเอาขี้โคลนไล่ปลาจะไปไหนต่อเนี่ย
รองเท้าขาดไปนอนค่ะขายผักอยู่ตลาดปากน้ำกลับบ้านนอนแล้ว
เดี๋ยวออกไปอีก
แม่ค้าน็อก <laughs> อยู่แต่
เดี๋ยวออกไปอีกเดี๋ยวออกไปอีก
อยู่แต่ฝารมีของร้าน
โอ้เอ๋ยมาแล้วนะคะอันนี้เป็นตำกุ้งสด อันนี้เป็นตำป่านะคะแล้วก็ไก่ย่างเป็นยังไงบ้างคะคุณนายแมวรสชาติ
เลย
อร่อยค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์อร่อยเหรอรสชาติมันเป็นยังไงบ้างแซ่บนัว แม่ต้องฝึกพูดจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แม่ต้องฝึกพูดว่าแบบรสชาติแบบคือกินเข้าไปแล้วแบบจะเป็นยังไงโน่นนี่นั่นแม่ต้องฝึกพูดมันแซ่บไหม รสอะไรออกมาก่อนรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสเผ็ด
หวาน
แล้วอะไรอีก
เค็มมัน
ถามว่าส้มตำมันมีมันยังไงเล่า
เอาแม่กินซิปิ้งไก่เนาะ
โอ้กูจะบ้ามาเดี๋ยวเราจะเริ่มทานนะคะ กล้องแสงมันไม่สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวคุณดูอันนี้เกิน มีจานอีกไหมไปแล้ววิ่งไปเอามาให้ลุงหน่อย
โอ้ ลุง ลุงถีบแล้วเปลี่ยนแล้วเรียกลุงอะ
โอ้เราที่แรกก็เรียกลุงอย่างนั้นหลานสับสนตัวนี้
<laughs> พี่โอทำไก่อร่อยอ่ะ ไก่แดงคือต้องเป็นแบบนี้ ใช่รอก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอจานก่อนเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราต้องรีวิวให้ได้รู้
อร่อยไหมคะพี่
น้อง
เอาเหรอ
ไอ้อุ้มมันแค่29บ้า30ป่ะ
30
โอ้ยเดี๋ยวให้อามาเจอมาจีบทำไงเนี่ยหรือมันมีเมียไปแล้ว
ลูกสอง ลูกติดนะไม่ใช่ลูกมัน
อันนี้คือถูกต้องมากทุกคนอร่อยมากคือเป็นหนัง เดี๋ยว
อันนี้ก็ได้
มานี่มานี่มานี่
อันนี้ก็ได้วะ
เดี๋ยว
ได้
โอ้มันสั่งให้ลูกมันอะไปเอาจานมาให้น้อง อุ้ยเป็นไง
จานใหญ่พิเศษ
คือหลานกูกลัวกูไม่อิ่มหรือไงก็ไม่รู้เนี่ย
ดูหุ่นด้วยหลานดูหุ่น
จานยักษ์ของจริง ไป
เอานี้ใส่อันนี้
ครับ เอาไหน
เอาเป็นไก่ใส่นี้แล้วเราเอาถ้วยนี้
อ๋อ กูแต่ไก่อร่อยมากทุกคนแล้วก็มีแบบนี้ด้วยนี่
ได้เรื่อย
อร่อยมากโอ้โหอีอุ้มกินได้เรื่อยๆแล้ววะ
กินให้หมดก่อนเถอะ
อีอุ้มบอกกินได้เรื่อยๆแล้ววะ พี่โอตำต้มน้ำอร่อยมากพ่อไปไหนเนี่ย พ่อกูไม่รู้ว่ากูจะถ่ายคลิป แต่งตัวเป็นฮาร์เลย์เลยแต่ขี่เป็นฟีโน่ไปไหนพ่อจะไปไหน
เอาซ่อมมัน เอาช้อน
แม่กูพูดว่าเดี๋ยวพากูไปเล่นไพ่พ่อกับแอมเสียงจะแตก
ไปนั่งไหนวะ
อร่อยมากร้านจะตั้งอยู่ที่ตำบลชอนไพรนะคะถ้าใครอยากกินเดี๋ยวเราขึ้น location ให้ว่าขับจากปากน้ำมาน้องวอสเดี๋ยวเจาะเลยตอนนี้ GPS ทำงานแล้ว เจาะเป็นดาวเทียมลงมาแล้วเห็นแล้วว่ามีปากน้ำใช่ปะขับตรงมาปุ๊บตามทางมาปุ๊บเดี๋ยวเราขึ้น location เลยใครมาเพชรบูรณ์ต้องมากินร้านนี้แต่ว่าร้านก็เป็นอย่างนี้นะ ร้านเป็นแบบนี้นะคือถ้าแขกจะมาเยอะก็ได้นั่งแบบนี้เหมือนกัน
โน่นแล้วนะนั่ง
แต่แต้มว่าไงจำไม่ได้เหรอ
ยายยังนั่งอยู่ ไปแล้วเลี้ยงหลานเยอะ
ถูกต้องมาก กุ้ง
อะไรนี่
อ่ะไอโอมันตามไม่แค่นี้เหรอ
ตำปลาร้ามาเลยดิต่อไปนะคะเป็นตำป่านี่
น่าจะมีถ้วยโฟม โอ้ยติด
สักทีผมไม่ค่อยเอาไปปาดแล้วไงคะ
พี่กูชอบใหญ่เลยชอบตำป่าลูกกูถีบกระเด็นเซ็นบ้านไปหมด มึงเวอร์มากพี่กูอ่ะชอบกินมากเลยตอนนี้ คือกินจนแบบว่า10 ไม้แรกหมดไปแล้วมั้ง นี่มาเพิ่มละบอกอร่อยไม่ไหวแล้วตอนนี้ อุ้ยหนูอย่าเพิ่งมากัดกันใต้โต๊ะนะลูกแต่ไก่อร่อยจริงๆ เออไปก่อนอย่าเพิ่งแทรกหน้ามาอย่าเพิ่งแทรกหน้ามาลูกไปก่อน ฟับฟับได้ไหมได้ไหม ฟึบฟึบ ฟึบฟึบมาเลยทั้งทลายเลยอีกนิดนึงพี่เป้าฟึบ อีกนิดนึง ใกล้แล้ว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 เอาตั้งแต่ตอน <laughs> งูสักพักโผล่มา ฟึบฟึบเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> หามุม หามุมหามุมได้ยัง <laughs> ใกล้แล้วเอาละเอาละมาแรงใจมาละฟึบ ฟึบใกล้แล้วอีก ฟึบเฮ้ยมาแล้วแรงมาโหหนุ่มแน่นมากคุณพี่ว้ายมาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
เคยลอง สอยกินเป็นลูก
อร่อยเลยใช่ไหม มันมีน้ำไหมเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมมันมีน้ำด้วยเหรอ
อันดูสิว่ามันจะกินได้ไหม
มึง กูจะไปบ้า ยายแมวจะไปเล่นไพ่แล้วกูบอกว่ากูจะไปด้วยใช่ปะ แล้วกูบอกว่ากูจะไปทนร้อนได้เหรอกูถามบอกว่าทำไมเขาไม่เล่นกันในบ้านเหรอ เขาไปเล่นกันในทุ่งในนากันแล้วเหรอโอ้ยโถ่เอ้ยก็คือเล่นในบ้านกันไม่ได้แล้วแล้วก็กลัวกูร้อนเพราะไม่มีพัดลม
เขาเล่นกลางทุ่งนากันแล้วปูเสื่อนั่ง
โอ้ยโถ่เอ้ยกูเป็นเมือกแน่เลยอะไปแม่เร็วขึ้นรถบิดมอเตอร์ไซค์ไป ตัวแรงตัวแรง แวบนี่ตอนท้ายคุณนายแมวนะคะ กลางนาจริงๆอ่ะโอ้โห มึงก็ตลกมากคือแม่กูพามา แล้วคือแบบว่าระยะทางมันมีทางแค่ทางเดียวอ่ะนึกออกปะแล้วจังหวะตัวเส้นทางอ่ะกว่าจะขับเข้ามา คือกว่าจะตำรวจจะเข้ามาได้อ่ะคือยังไงพวกกูก็เห็นนึกออกปะ ก็เลยขับกลับมาเล่นกันสักไกลเลยอ่ะดูดิ น่ารักมากสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่อง Pinglii Famous นะคะเดี๋ยวได้มาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้กันเพิ่มนะคะบ๊ายบาย